ช่วยน้ำท่วมซึ่งเราจะมีตัวแทนของศรีสะเกษ เอฟ ซี ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีทางสระแก้วส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะมารับมอบของบริจาคของเราในวันที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะไปร่วมมอบก็วันที่ สิบสอง นะครับ ใครที่ไม่ได้ตามเกษตรลงไปนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับและนี่ก็ภาพความอบอุ่นในสนามครับมีแลกผ้าพันคอที่ระลึกกันนะครับ เป็นการแลกผ้าพันคอที่ระลึกนะครับ ระหว่างลูกอีสานการบินไทยนะครับเอกลักษณ์ก็จะเห็นบนเสื้อนะครับลายผ้าบนเสื้อที่ชัดเจนเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ทางอีสานแล้วนะครับ แล้วก็ทางนาคามรกตนะครับหรือว่าเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ก็มีผ้าพันคอที่ระลึกเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มีลูกอีสานการบินไทยเลยนะครับทำโดยเฉพาะเลยนะครับผืนนี้ไม่ทราบว่ามี สำหรับประมูลโดยเฉพาะเลยนะครับผืนนี้สำหรับประมูลช่วยน้ำท่วมโดยเฉพาะทีเดียว เก็บภาพกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับแต่ว่าเรา มีไมตรีที่ดีต่อกันนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากลูกอีสานมาน่าจะสองร้อยคนได้นะครับสองสามร้อยคนได้ อาจารย์ร่มโพเรานี่ เรียกว่าเกือบจะเต็มเลยครับ